Animal Speak สวัสดีคร
อ่ะสัวัสดี
บ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนนี่น้องปานะครับผอ.
สวัสดี
จ้
แล้วก็นี่
ครับ
า
ผอ.วัน
จ้า
นะครับ ที่ผมบอกว่าจะพาปาร์คเนี่ยมาดูเต่าน้ำจืดที่หายากมาก
โอ
ในประเทศไท้ย
ค่ะมีแหละที่นี่ที่เดียวเลยค่ะน้องปาร์ค
ครับ ครับ
เป็นเต่าชนิดไหนครับ
เต่ากระอานค่ะ เป็นเต่าน้ำจืดนะคะ
ครับ
ที่มีอยู่ที่สตูลเนี่ยที่คลองละงูนะคะ
อ๋อ
ครับ
เราพบได้ที่นี่ที่เดียวนะ ตอนนี้ในประเทศไทย
ครับในธรรมชาตินี่หาไม่ได้เลยยกเว้นที่นี่ที่เดียวเลยปาร์คแล้วพื้นที่ตรงนี้ครับที่สวยๆตรงนี้ฮะที่ผอ.นัดผมมาเจอเนี่ยครับเขาเรียกว่าพื้นที่อะไรครับ
เนาะ ค่ะหาไม่ได้แล้วนะคะ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูลนะคะ
ครับ
ครับ
ในอดีตนะคะ บริเวณนี้นะคลองละงูเนี่ยจะมีเต่ากระอานชุกชุมมากนะคะ
ครับ
อืม
ปีหนึ่งนะคะขึ้นมาวางไข่ก็ประมาณสัก200แม่นะคะ
ผมเคยอ่านบอกว่าบางครั้งเนี่ยแม่ยังไม่ทันวางไข่เลยก็จับเต่าไปผ่าท้องเอาไข่เอาไปขายเลย
ใช่เลยนะบางทีก็จับแม่มา
ครับ
เอาไปขายเลยนะ
ครับ
นั่นนะก็คือเป็นเหตุให้กรมประมงก็สร้างที่นี่ขึ้นมานะเมื่อปี 2526 เนี่ย
ครับ ครับ อ๋อ
กรมประมงก็มาศึกษาแล้วก็มาตั้งสถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระอานขึ้นนะ
อ๋อ
ครับ
คะในสตูลเนี่ยมันมีผลดีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สตูลเนี่ยมีประชาชนก็เป็นมุสลิมเยอะนะประมาณ
ครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็เป็นผลดีอีกอย่างก็คือมุสลิมนี่ก็จะไม่ทานเต่า
ครับ ครับ
ทำให้เต่ามันหลงเหลืออยู่เยอะนะคะ
อ๋อ ก็เลยง่ายกับการฟื้นฟู
ค่ะ ใช่
โอ้
เต่าเพียบเลย
น้องปาร์ครู้จักไหมครับนี่เต่าอะไร
ไม่รู้เลยครับ อันนี้คือเต่าอะไรครับเนี่ย
นี่ไงครับเต่ากระอานที่มีเยอะอยู่ในคลองละงูนะ
อ๋อ
ผมเห็นเต่าเยอะขนาดนี้นะครับผมมั่นใจว่าที่นี่เนี่ยไม่สูญพันธุ์แน่นอนนะฮะทั้งในชีวิตผมเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเต่า
ค่ะ
กระอานเนี่ยเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยผมสังเกตนิดนึงเนี่ยทำไมเต่าบางตัวเนี่ยแววตาเขาเหมือนกับลักษณะเป็นสีเหลืองๆบางตัวสีดำบางตัว ตาเหลืองหัวแหลมตาดำหัวทู่อันนี้คือเป็นลักษณะ มันชนิดเดียวกันถูกป่ะครับ
โอ้โหคุณหมอนี่ช่างสังเกตจริงๆเลยนะเนี่ย
ครับ
เป็นความแตกต่างระหว่างเพศของเขานะคะ
อ๋อ
ถ้าคุณหมอสังเกตบางตัวมีตาสีดำใช่ไหมคะ
ครับ
บางตัวตาสีขาวปากแหลมๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
นั่นแหละบ่งบอกเพศของเขานะถ้าตัวตาสีดำนั่นนะก็คือเป็นเพศเมีย
อ๋อ อ๋
อ๋อ
นะคะส่วนตาสีขาวปากแหลมๆเป็นเพศผู้นะคะก็จะ
อ เป็นตัวผู้
อ๋อ
เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะเราสังเกตได้
ครับ ครับ คือเต่าเนี่ยปาร์คปกติ
นะ
ครับ
แล้วเวลาการแยกเพศเนี่ยมันแยกเพศได้หลายอย่างมากอย่างเช่นสมมติเต่าอย่างเต่าญี่ปุ่น
อืม ครับ
การแยกเพศเนี่ยคือตัวผู้ตัวเมียจะคล้ายกันแตกต่างกันตรงที่เล็บตัวผู้จะยาว
อ๋อ ครับ
แล้วก็หางจะยาวแต่ถ้าเป็นเต่าบกตัวผู้ส่วนใหญ่แล้วกระดองจะว้าวขึ้น
อ๋อ
ตัวเมียกระดองด้านล่างจะแบนแต่เต่ากระอานเนี่ยมันแปลกที่สามารถดูภายนอกปุ๊บเห็นเลยว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าตาเนี่ยออกสีเหลืองๆขาวๆเนี่ย
อ๋อ ลักษณะความแตกต่างเห็นได้ชัดเจน
จะเป็นตัวผู้
ค่ะ
อ๋อ
นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ของเราอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วว่าอ๋อมีความแตกต่างการแยกเพศอีกแบบหนึ่งแล้ว
โอ
เห็นไหม้
แล้วก็บ่อนี้นะคะนี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เต่ากระอานนะซึ่งเราปล่อยให้เขาผสมพันธุ์ตามธรรมชาตินะคะเราจะ
ครับ
อืม
สังเกตเห็นไหมคะมันจะมีหาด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 อยู่นะคะ
อ๋อก็เป็นที่ที่ขึ้นไปวางไข่
เมื่อเขา ใช่ค่ะเมื่อเขาพร้อมนะถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์ตัวเมียพร้อมเขาก็จะขึ้นไปวางไข่ก็จะขุดเห็นไหมคะเราจะเห็นรอยขุด
ครับ ครับ
นะคะเขาก็จะขุดหลุมแล้วก็วางไข่ลงไปนะเราก็
อ๋อ
อ๋อ
ปล่อยให้เขาฟักในธรรมชาติเลยนะ
เอาฟักเองธรรมชาติเลย
อ๋อ
ฟักเองตามธรรมชาติเลยนะคะ
ครับเนี่ย อ๋อครับ
พอปอกเป็นตัวปั๊บก็จะคลานลงมาในบ่อนี้เอง
อ๋อ
แล้วเวลา ถึงช่วงผสมพันธุ์ถึงช่วงที่ว่าตัวนี้ เหมาะที่เราจะเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะเราก็มาเลือกเอาไปฝั่งโน้นเป็นโรงเพาะที่ว่าขุดไข่ขึ้นมาเพื่อที่จะฟักเองนะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าที่นี่มีสองแบบ
ฝั่งโน้นนะ มีสองแบบ
ผสมธรรมชาติฟักธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
กลับไปเหมือนกับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ให้ผสมแล้วเราก็เอาลูกไข่เอาไข่มาฟักเองแล้วเก็บลูก
ไข่ขึ้นมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็มีสองแบบเลย
อ๋
ใช่ค่ะ
อ
น้องป๊าคุณหมออ้อยนี่มารู้จักกับพี่วิธานค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่เขาก็ดูแลเต่ากระอานเกี่ยวกับการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์การฟักไข่อยู่ฝั่งนี้นะ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์โดยเฉพาะนะเดี๋ยวจะมีทั้งพ่อแม่พันธุ์เต่าแล้วก็มีลูกมันด้วยนะให้ดูนะคะ
อ๋อครับ ที่ข้างหลังนี้ป่ะครับที่บอกว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์เต่ากระอานใช่ไหมครับพี่วิธาน
โอ้ยไง
ใช่ครับผมเป็นพ่อแม่พันธุ์เต่ากระอานครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อ ครับครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย
โอ้
เต่าตัวเบ้อเร่อเลย
คุณหมอครับอันนี้ลูกชิ้นหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันผลไม้ นี่ลูกผลไม้ลูกอะไรอะครับ
ลูกมะเดื่อครับผม
อ๋อมะเดื่อ
เป็นครับเป็นมะเดื่อชุมพรเป็นอาหารโปรดของเต่าครับ
ครับ อ๋อนี่อาหารโปรดของเต่าเลยครับ
อ๋อ
ครับครับผมจะขึ้นอยู่ตาม
เต่าชอบกินมะเดื่อ
ในคลองละงูครับ
แล้วไซส์ที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอันนี้เป็นบ่อ
เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ครับที่เรารวบรวมมาตั้งแต่ปี2526ครับ
อะไรฮะ อ๋อนี่คือรวบรวมมาจากธรรมชาติ
ครับผมชุดแรกครับ
สอง แล้ว
ชุดแรกเลยครับ
อายุเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับโดยเฉลี่ยเนี่ยฮะ
ผมคิดว่าถ้าเอามาตอนนี้น่ามี50มั้งครับ
50 ปี
ครับ
แก่กว่าป้าอีกอะ แล้วปกติครับบริเวณพื้นที่เนี่ยเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับเต่าที่อยู่ที่นี่ครับ
ที่เราปล่อยอยู่ตอนนี้ประมาณ 4-5 ตัวต่อ1ตารางเมตรนะครับตัวผู้1ตัวต่อตัวเมียประมาณ 2-3 ตัวครับ
อ๋อผู้หนึ่งเมีย2 ถึง 3ปาร์ครู้ไหมครับว่าทำไมเนี่ยเวลา เขาปล่อยเต่าที่อยู่ที่เนี่ยทำไมตัวผู้ถึงน้อยกว่าตัวเมียทำไมเขาไม่ปล่อยตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง
อันนี้คิดไม่ออกครับหมอ
ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ปล่อยตัวเมียมากกว่าก็เพราะว่าตัวผู้ตัวหนึ่งสามารถผสมกับตัวเมียได้หลายตัวมันไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวผู้เข้าไปหลายตัวเพราะถ้าปล่อยไปหลายตัวปัญหาก็ตามมาอีกเช่นตัวผู้ก็จะสู้กันเพื่อแย่งตัวเมีย
โอ้ศึกชิงนาง
ศึกชิงนาง
ตัวผู้เขาก็จะสร้างน้ำเชื้อได้เรื่อยๆนะคะ
ครับ
อืม
ก็สามารถที่ผสมพันธุ์กับตัวเมียได้หลายตัว
ครับ
ครับ
ปางรู้ไหมว่าเขาผสมกันข้างบนหรือผสมกันข้างล่าง
ผสมกันข้างบนเพราะว่า พื้นที่มีมากกว่า
จริงๆแล้วเต่าพวกนี้เนี่ยอยู่ในน้ำเยอะกว่าอยู่บนบกมากเลย
โอ้
นะฮะเขาจะผสมกันข้างล่างใช่ไหมครับ
ในน้ำค่ะ
ในน้ำครับ ก็จะมีการเกี่ยวพาราสีโดยการที่ตัวผู้เนี่ยจะอมน้ำเนี่ยบ้วนใส่หน้าตัวเมียเรื่อยๆ
อ๋อผมเห็นอยู่เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินผมก็งงว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมตัวผู้แบบพ่นน้ำออกมา
ครับ
นั่นแหละค่ะก็จีบค่ะเขา
อันนั้นคือเกี้ยวพาราเซียฮะ
พ่นน้ำใส่หน้าตัว
จีบเพศเมีย
อ๋อแล้วพ่นน้ำแซวไงเหมือนเล่นปืนฉีดน้
เมียครับ
<laughs>
ำอย่างนี้เลยแล้วเขาผสมกันช่วงไหนครับช่วงเดือนไหนฮะ
โอ้
เราเดือนกรกฎาคมถึงกันยาใช่ไหมครับเริ่มเกี่ยวพาราสีกัน
ครับแล้วเขาวางไข่ช่วงไหนครับ
ปลายพฤศจิครับถึงเดือนกุมภาแล้วแต่ฤดูกาลช่วงบางปีก็อาจจะช้าไปนิดนึงครับ
ขึ้นอยู่กับแสงขึ้นอยู่กับฝน
ครับ
ช่วงพวกนี้ใช่ไหมฮะอ่ะคราวนี้มาถามไปคำถามกันดีกว่าเวลาเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ในน้ำเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผสมพันธุ์ในไหนครับ
ผสมพันธุ์ในน้ำ
ผสมพันธุ์ในน้ำแล้วจะวางไข่ที่ไหนครับ
บนบก
แน่ ถูกต้องอันนี้
เย่
ทำไมเขาไม่วางในน้ำครับ
เพราะว่าในน้ำหนาว
เพราะว่าในน้ำเนี่ยถ้าวางไข่ไข่ก็จะจมไข่ก็จะ
ไก่
อ๋อ
เสีย
จะเสียนะคะ
เขาก็เลยขึ้นมาวางไข่บนบก
อ๋อ อืม
คุณหมอครับน้องป้าครับมีอะไรน่าสนใจแล้วครับ
ปั๊บ
โอ้เป็นรู
เป็นหลุมที่เต่าเข้าไปวางไข่แล้วทีนี้พอถึงวันเวลาที่เขาฟักเป็นตัวแล้วก็ขึ้นจากหลุมนี้ขึ้นมา
อืม
นี่น่าจะเป็นของเมื่อคืนที่หลุดที่ขึ้นมาแน่นอนเลยเดี๋ยว
เมื่อคืนเลยเหรอครับ
ครับเดี๋ยวเราจะลองขุดดูแล้วกันเผื่อมีตัวที่ตกค้างอยู่ในหลุม
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมเรียกทีมงานเข้ามาช่วยอีกคนดีกว่า
เวลาแม่เต่าวางไข่นี่เขาขุดหลุมลึกขนาดไหนครับ
ประมาณ50เซนถึง70เซนนะครับ
โอ
อืม
เขาลึกมากนะคะ
้ ตอนนี้ขุดไปก็อาจจะเจอเปลือกไข่
เปลือกไข่หรืออาจจะเจอเต่าที่ตกค้างอยู่ก้นหลุมด้วยครับ
อ๋อบางทีอาจจะมีเต่าที่ตกค้างใช่ไหมฮะ
ครับครับผมครับ
ขึ้นไม่ได้
ครับผมครับ
เจอแล้วโอ้
เจอเลยครับ
โอ้
โชคดีจังเลยค่ะวันนี้
โอ้ถ้าเราไม่ช่วยแสดงว่าตัวนี้อาจจะตาย
อาจจะขึ้นมาช้ากว่านี้ครับหรืออาจจะตายเพราะมีมดมีอะไรครับ
ขึ้นมาช้ากว่านี้ อ๋อ
โหแสดงว่าถ้ามันขึ้นมาเองได้แสดงว่ามันแข็งแรงมากเลยนะครับเนี่ย
ความที่ขึ้นได้ต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกันฮะ
โอ้โห
ไข่แดงนี่ยุบหมดแล้ว
คือโดยปกติอะปาร์คเวลาเต่าจะไข่ใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะมีไข่แดงติดกับตัวเต่าอยู่
อืม
ไอ้ไข่แดงเนี่ยเป็นแหล่งพลังงาน
ครับ
ซึ่งเต่าไม่ต้องกินอาหารก็ใช้พลังงานจากไข่แดงนี้ได้คือพอใช้พลังงานไปเรื่อยไข่แดงก็จะยุบลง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 จนหายไปแสดงว่าโอเคเต่าจะเริ่มกินอาหารแล้ว
อืม ครับ
เจอแล้วครับ
นี่นางเจอแล้วค่ะมีเต่า
นี่ไงตัวหนึ่ง
โอ
นี่ลูกเห็นไหมคะ
้แล้วถ้าเป็นลูกเต่านี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อครับ
เราก็จะพาเข้าไปในบ่ออนุบาล
อ๋อ
อ๋อ
โดยการให้กินอาหารสำเร็จรูปแล้วก็พวกผัก
เนี่ย
อันนี้น่าจะ
ดูที่ท้องมัน
อ๋อ
สักระยะละ
ค่ะ ค่ะนี่แสดงว่า
ครับครับ
ดูยังไงครับหมอ
นี่
ยุบไปนานแล้วค่ะเนี่ย
ไข่แดงยุบไปแล้วแต่ว่ายังเหลือแบบรูยังปิดไม่สนิท
ค่ะ นิดๆค่ะ
อืม
เดี๋ยวหมอไปล้างให้ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปาร์ครอนี้ก่อน
ครับ
เรียบร้อยคราวนี้สะอาดขึ้นแล้ว
ครับ
นี่ปาร์คเห็นไหมตรงนี้เนี่ยไข่แดงตอนแรกจะเป็นลูกๆเลย
อืม
แล้วมันจะใช้พลังงานแล้วก็จะค่อยๆหมดค่อยๆหมดไปจนสุดท้ายตรงนี้ก็จะปิดสนิท
ครับ
อันนั้นแสดงว่าเขาจะเริ่มกินอาหารเองแล้ว ตัวนี้เนี่ยยังไม่ค่อยคุ้นกับแสงเท่าไหร่
ก็เลยหดเข้ากระดอง
ไม่ใช่เขาอยู่ในที่มืดไงขึ้นมาเพิ่งเจอแสงยังงงอยู่แล้วยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวนี่ยังนิ่งอยู่
อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวใช้เวลาปรับตัวสักพักหนึ่งเขาก็จะ เดินก็จะลงน้ำไป
อืม
ลงน้ำไป
งั้น เดี๋ยวเราไปบ่ออนุบาลดีกว่าไหมครับเพราะว่า
เดี๋ยวครับหมอผมเห็นตัวเล็กแล้วครับผมอยากเห็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ให้หมอไปหยิบมาให้เหรอ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวผมจัดการเอาขึ้นมาให้ดูดีกว่าครับ
โอเค
โอ
นี่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ
้ เนี่ยครับ
น้องปาร์คลองทายดูสิลูก
นี่น่าจะเป็นตัวผู้ครับเพราะว่าตาสีเหลือง
โอ้น้องปาร์คนี่เก่งจังเลยค่ะทายถูกแล้วล่ะ
นี่ไงตัวผู้กับตัวเมีย
อืม อันนี้ตัวเมียตาสีด
นี่ตัวเมียมาแล้ว
ตัวเมียครับครับตัวจะใหญ่กว่า
ำ
อ๋อ
ที่สังเกตอีกอย่างนึงคือหางครับเห็นได้ชัด ตัวผู้เนี่ย
จะหางยาว
หางยาวใหญ่กว่าตัวเมียตัวเมียหางจะสั้นแล้วก็เล็กนิดนึง
อ๋อ
คราวนี้การคว่ำเต่าอย่างนี้เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าคว่ำเพื่อตรวจร่างกายตรวจอะไรแป๊บหนึ่งไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ครับแต่
แต่ถ้าคว่ำนานไม่ได้
ทำไมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าอวัยวะภายในเนี่ยจะไปกดปอดทำให้เต่าเนี่ยหายใจไม่สะดวกนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเสียชีวิตได้และบางครั้งเนี่ยถ้าเต่าคว่ำเยอะนานแล้วเขาพลิกกลับเองไม่ได้อาจจะมี
หายใจไม่ออก
อะไรไปกัดทำร้ายหรือว่ากินเขาได้หรือบางทีโดนแสงอาทิตย์นานๆเนี่ยก็ร้อนจนตาย
อ๋อ
อันนี้ระวังเราไม่คว่ำนาน
ว้าวเต่าเต็มเลย
เพียบเลย
สำหรับโรงนี้นะคะก็เป็นโรงอนุบาลลูกเต่ากระอานนะคะ
ครับ
ลูกเต่ากระอานที่ เราได้จากในบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะก็จะเอามา อนุบาลในโรงนี้นะคะ
แล้วพวกเปลือกไข่พวกนี้ครับ
อันนี้เปลือกไข่เสียนะคะคุณหมอ
อ๋อใช่ ไข่เต่าเนี่ยเวลาฟักเองในธรรมชาติก็จะไม่ฟักได้ 100% มันจะมีไข่ที่ดี
ครับ
แล้วก็ไข่ที่เสีย
ครับ
ไข่ที่เสียอาจจะหนึ่งก็คือไม่มีน้ำเชื้อ
ใช่ค่ะ
สองคืออุณหภูมิที่ฟักอาจจะร้อนเกินเย็นเกินความชื้นไม่เหมาะสมบางทีไข่ที่แม่เขาขุดใบล่างสุดอาจจะชื้นเกิน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เย็นเกินไป
ใช่ครับ
หรือว่าใบที่บนสุดอาจจะร้อนเกินหรือว่าแห้งเกินไปก็จะเสียได้
ค่ะ
ครับมันเป็นมันก็มีสาเหตุมาจากหลายๆสาเหตุเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วเสียแล้วเต่าในไข่นี่จะตายไปด้วยไหมครับ
ตายครับฟักไม่ได้ครับตายครับ
โอ้
เราได้เห็นการฟักไข่แบบธรรมชาติไปแล้ว คราวนี้เราไปดูกันต่อครับว่าการฟักไข่แบบที่นำมาฟักเองจะเป็นอย่างไร และมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
พี่วิธานครับวันนี้คือกล่องอะไรครับ
เป็นกล่องที่เราไว้ฟักไข่เต่าครับ
ฮะฟักไข่เต่าเต่าที่หายากมาฟักในกล่องอย่างเงี้ยเหรอครับทำไมมันง่ายจังเลยครับหมอ
เอ้า จริงๆแล้วกระบวนการมันไม่ง่ายอย่างที่ป้าเห็นนะสิคืออันดับแรกเลย พ่อแม่พันธุ์
ทำไมครับ
เราต้องมีถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วพ่อแม่พันธุ์กว่าจะวางไข่ได้10 กว่าปีขึ้นไป
ใช่ครับ
แล้วไข่ที่ฟักกว่าจะเก็บมาอยู่ในกล่องนี้โอ้โหขบวนการขั้นตอนมันเยอะมากปาร์ค
พอเกิน24ชั่วโมงปุ๊บเราไปเอาไข่ขึ้นมาเนี่ยถ้าไข่เต่ามันอยู่ยังไงเราต้อง mark เอาดินสอที่ mark จุดไว้แล้วยกขึ้นมาวางเพราะว่าถ้าเกิดเราไปพลิกมันเนี่ยไอการปฏิสนธิมันถุงไข่แดงมันจะกลับด้านกันทำให้ไข่เต่าเสียได้เราเก็บใส่ตะกร้าปุ๊บเราก็มาฝังในทรายเสร็จเราก็มาไว้ในกล่อง
ทำไมอะครับ
ครับ
ครับ
ที่ก้นกล่องนี่เราจะมีน้ำอยู่
เอาไว้ทำอะไรอะครับ
ครับ
เพื่อให้มันมีความชื้น
ทำไมต้องมีความชื้นอะครับ
ถ้ามีความชื้นนี่ไข่มันจะแห้ง
ครับ
แล้วก็ทีนี้ทำให้การฟักมันไม่ดีเท่าที่ควร
คือการฟักไข่โดยปกติแล้วเนี่ยในธรรมชาติแม่เต่าใช่ไหมครับจะขุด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 ดินแล้วก็วางไข่แม่เต่าเดี๋ยวจะขุดดินค่อนข้างลึกอย่างที่เราไปขุดมาเนี่ย
ครับ
โอ้โหก็ศอกหนึ่ง
ครับ
ใช่
เลยศอกอีก
ครับ
คราวนี้ชั้นใต้ดินที่ลึกไปเนี่ยความชื้นจะสูงเราก็เลยเลียนแบบธรรมชาติโดยการใส่น้ำไว้ด้านล่างเพื่อให้ความชื้นมันระเหยออกมาที่สำคัญฝาก็ต้องปิดไว้
อืม
ปิดไว้
เพื่อให้ความชื้นมันอยู่ข้างในถ้าเปิดฝา
มันเก็บอุณหภูมิเอาไว้
มันเก็บอุณหภูมิด้วยเก็บความชื้นด้วยทำให้
ความชื้นด้วย
ครับ
อุณหภูมิคงที่ความชื้นคงที่
ครับ
การฟักไข่ก็จะดีถ้าเราเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเป็นไง
อุณหภูมิไม่คงที่
ไข่ช็อกจากการที่
ช็อกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงความชื้นเปลี่ยนแปลงก็ไม่ฟักไงตัวอ่อนก็ตาย
อ๋อช็อกก็คือตายเลย
ใช่นะครับ
เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นนะครับมันมีอิฐอยู่เอาไว้ทำอะไรครับ
อิฐเนี่ยแหละครับ
ครับ
อิฐนี้เนี่ยถ้าไม่มีอิฐป้าจะวางกระบะนี้กับน้ำเหรอน้ำก็ท่วมไข่ตายอันนี้ไข่จมน้ำ
ตะกร้า
เห็นไหมถ้าอุณหภูมิร้อนเกินไม่มีน้ำไข่ก็ร้อนตาย
อ๋อโอ้ โอ้
เราต้องดูแลไข่ เห็นไหมเขาเรียกว่าไข่ในหินใช่ไหม ไม่เกี่ยวอะไรกัน
อันนี้ผมขอจับได้ไหมครับ ผมอยากลองจับดูอะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอ้
อันนี้มันเป็นแบบจำลองที่พี่เขาจำลองให้ดู
อ๋ออันนี้คือแบบจำลอง
คือมันเป็นเปลือกไข่ที่เต่าออกจากไข่ไปแล้ว
ใช่
โอ้
ครับ
อื้อหือไม่ผิวมันแบบดูแบบเปราะบางแบบนิ่มๆเหมือนเต้าหู้เลยอะครับ
ตอนที่เขายังไม่ฟักเป็นตัวไข่ก็จะนิ่มอย่างนี้นะครับ
อืม อ๋อคือก่อนฟักมันก็เป็นอย่างนี้อยู่
ครับ
เป็นอย่างนี้ครับ
แล้วอะครับ
มันจะ
มันจะ
นิ่ม
ยุนยุนหน่อยจะ
นิ่ม
ครับยุ่นๆหน่อยครับ
ยุนยุนนิดนึง
ๆแล้วตอนที่มีตัวเต่าอยู่ในไข่นี่มันจะแบบ มันจะสามารถกดลงมาอย่างนี้ได้ไหมคะ หรือว่ามันจะแข็งเหมือนไข่ไก่เลย
มันเหมือนมีน้ำอยู่ข้างในมันจะตึงๆผิวมันจะตึงกว่านี้
มันจะไม่แข็งเหมือนเปลือกไข่ไก่มันจะยุนยุนนิดนึงคราวนี้ป้าสงสัยมาว่าอ้าวแล้ว
อ๋อ
เต่าอ่ะมันจะออกจากไข่ยังไง มันเอามือออกมายังไงหรือว่าเอาหน้าออกมาหรือทำยังไงให้มันออกจากไข่สงสัยป่ะ
อ๋อ โอ้นั่นสิครับอืม
โดยปกติแล้วเนี่ยในสัตว์เลื้อยคลานอย่างเต่าเนี่ยครับเขาจะมีฟันเลื่อยตรงบริเวณจมูกนี้
ฟันเลื่อย
มันเป็นฟันที่มันสร้างขึ้นมาเป็นลักษณะ พิเศษในเต่าก็คือเขาเรียกว่า egg teeth
เอ็กทิส
ก็คือจะงอยปากเต่าไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันจะมีลักษณะเป็นตุ่มแหลมๆออกมา
โอ้ยผมไม่เคยสังเกตเลย
เอาไว้กรีดเปลือกไข่ก่อน พอกรีดเปลือกไข่ปุ๊บเขาก็จะพยายามเอาหัวออกมาแล้วก็เอามือเนี่ยดันเปลือกไข่ออกมาฟึบอย่างที่ป้าเห็นเนี่ย
อ๋อ อืม
นี่ อันนี้เป็นร่องรอยการกรีดของฟันเต่านะฮะนี่
อืม
พอกรีดเสร็จปุ๊บเขาก็พยายามจะเอาหัวออกมาแล้วมันก็เลยเป็นรูใช่ไหมฮะเวลาเต่าออกนี่หัวออกมาก่อน
ใช่ครับ
เต่าจะโผล่หัวมาก่อนพอโผล่เสร็จปุ๊บมันจะเริ่มมีรอยแตกละมือเขาก็จะขยี้พยายามออกมาพอออกมาได้เสร็จปุ๊บเขาก็สบายละ
อ๋อ
พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกจากไข่แล้วไอ้ตรงเอ็กทิชตรงปากของเขาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ประมาณ2อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็จะหลุดออกไป
หลุดออกไปครับ
เราก็เลยไม่เห็นคราวนี้การสังเกตว่าเต่าตัวนั้นเนี่ยเป็นเต่าอายุน้อยเพิ่งออกหรือว่าเกิน 2-3 อาทิตย์ไปแล้ว
ดีเอ็กทิส
ถูกต้อง
อืม
เห็นไหมป๊าการดูแลไข่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่ครับหมอ
ดูเหมือน มีกล่องมีตะกร้าจบ
ใช่
ไม่
ละเอียดมาก
มันละเอียดมากกว่าจะพัฒนากว่าจะวิจัยกว่าจะ
ค่ะ
ออกมาเป็นปัจจุบันคิดดูปาร์คเราสามารถสร้างชีวิตใหม่พันกว่าตัวปล่อยกลับสู่ลำน้ำละงู
โอ้
ค่ะ
แล้วให้เขามีชีวิตเหมือนกับที่เขาเคยมีมา
ก่อน โอ้ไม่ง่ายเลยน้องปาร์ค มันเป็นเรื่องที่ ใหญ่มากๆนะคะ
ใหญ่มากอันดับแรกเนี่ยที่จะต้องทำก็คือจิตสำนึกของคนในพื้นที่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คนรอบๆใช่ไหมครับที่จะไม่ทำร้ายเต่าแล้วก็ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเจอเต่าหรือบางทีก็เห็นเต่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
นอนหงายก็ไม่รู้ทำอะไรบางทีก็โยนเข้าข้างทางใช่ไหมครับบางทีก็ลักลอบเอาไปขาย
อืม
เป็นความเชื่อด้วยครับเรื่องเกี่ยวไข่เต่าสามารถเป็นยาบำรุงอะไรเงี้ยผมว่ามัน
ซึ่ง ครับ จริงๆแล้ว
ไม่ครับ
ไข่ไก่ดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
ไข่ไก่เพราะว่าหาง่าย
มีประโยชน์กว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ราคาถูกกินไข่เต่าทำไมราคาแพง
ราคาถูกด้วย
กินไข่ไก่ดีกว่าครับที่เรา
กินไข่ไก่ดีกว่า
คุ้นเคย
เราได้เห็นทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมถึงการฟักไข่ คราวนี้ถึงเวลาแล้วครับที่หมออ้อยและน้องปาร์คจะได้ช่วยกันปล่อยลูกเต่ากระอานกลับคืนสู่ธรรมชาติของมันครับ หาดที่เราจะมาปล่อยตรงนี้เนี่ยครับผอ.เป็นหาดอะไรครับ
ตรงนี้นะคะก็คือว่าที่เขาเรียกว่าหาดทอนดูกังนะคะ
อ๋อ
ทำไมครับ
ก็คำว่าทอนนี้มันแปลก็คือแปลว่า แหลมพื้นดินที่ยื่นออกไปในน้ำนะคะ
ครับ
ทอนแหลม
ค่ะแต่ว่าคำว่าดูกังหรือว่าตูกังเป็นภาษามาลายูนะคะ
อ๋อ แปลว่าอะไรครับ
แปลว่านายช่าง
นาย
นะคะ
นายช่าง
ช่าง
ค่ะในอดีตนี่บริเวณนี้นะคะก็คือมีนายช่างต่อเรือมาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋ อ ครับ
เขาก็เลยตั้งชื่อว่าหาดทอนดูกังนะคะและวันนี้เราก็เอาลูกเต่าเนี่ยมาปล่อยลงหาดเดิมของเขา
อืม
หาดเนี่ย
ครับ
พวกทรายเนี่ยจะเหมาะสำหรับการวางไข่ของเขาแล้วยังมีไออาหารของเขาอีก
ครับ
มันคือ
มะเดื่อชุมพรหรือมะเดื่อชุมพรเนี่ยในคลองละงูเนี่ยที่เต่ากระอานอยู่เนี่ยจะมีเยอะครับ
อ๋
อ๋
มีมากครับ
อ
อ ทุกคนครับทีนี้ก็หมดกระบวนการทางวิชาการแล้วใช่ไหมครับ
จ้าหมดแล้ว
ทำไมแล้วต่อไปเป็นกระบวนการทางอะไร
ทางใจครับหมอ
ไอ้ยายังไงครับปาร์ค
ก็เราก็จะไปปล่อยไงครับหมอ
จะได้อิ่มเอิบ
ใช่ครับ
หัวใจของเรา
ครับ
งั้นเดี๋ยวไป ที่หาดกันเลย
ครับ
ค่ะค่ะ
ทอนดูกัง
ฮะ
ไป
หาดของนายช่าง
<laughs>
ที่เคยต่อเรือ
มันก็มีเต่าด้วย
ต้องมีเต่าด้วย
คราวนี้ก่อนจะปล่อยครับ
ค่ะ
มันมีวิธีการปล่อยไหมครับว่าจะปล่อยยังไงหรือว่าก็วางลงให้เขาวิ่งลงไปเองได้เลย
นั่นสิครับ
เวลาเราปล่อยตรงหาดเนี่ยเราต้องวางบนหาดทรายนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ให้เขาได้คลานลงไปในน้ำเอง
ครับ
อ๋อครับ
นะคะเพราะว่าเขาก็จะได้สัมผัสเขาก็จะได้รู้ธรรมชาตินะคะ
คราวนี้การปล่อยเต่าที่เนี่ยเป็นการปล่อยเต่าที่ถูกต้องที่สุดเลยปาร์ครู้ไหมทำไมครับ
อืม ทำไมครับ
เพราะว่าเราได้ปล่อยเต่าที่เคยมีอยู่ในธรรมชาติที่นี่กลับคืนสู่ธรรมชาติที่นี่
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไปเอาเต่าญี่ปุ่น ซึ่งเต่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่เต่าในประเทศไทย
อืม
ครับ
กลับมาปล่อยที่แหล่งน้ำประเทศไทยก็เท่ากับว่าเป็นการทำลายห่วงโซ่อาหารทางอ้อมเลยคือมัน
เรียบร้อย
อ๋อ
จะไปแย่งอาหารของเต่าที่เคยอยู่ที่นี่ไปแย่งอาหารของปลาที่เคยกินอยู่ที่นี่
ครับ
พวกนี้ผิด
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราควรจะต้องปล่อยเต่าที่เคยอยู่ในที่ที่เขาเคยอยู่นี่แหละงั้นเราเริ่มกระบวนการปล่อยเลย
ค่ะ ใช่
โอเคครับหมอ
ตัวแรกอ่ะหมอให้น้องปาร์คปล่อยก่อนเลย
ครับ
วันนี้เนี่ยผมกับป๊าเนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมเต่ากระอานนะครับแล้วก็ได้ปล่อยเต่ากระอานคืนสู่ธรรมชาติที่ที่เขาเคยอยู่ที่คลองละงูอย่างนี้เป็นที่น่าปลาบปลื้มใจแทนพี่น้องแถวนี้ที่ได้เห็นเต่ากระอานกันอย่างใกล้ชิด
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับผมเนี่ยอยากจะให้ผอ.นะครับฝากอะไรถึงน้องๆที่ชมรายการเราอยู่นิดนึงครับว่า อยากจะฝากอะไรถึงเขาครับ
ก็อยากจะฝากน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
ครับ
อยากให้รักเต่ากระอานนะเพราะว่ามันมีอยู่ที่นี่ที่เดียวแล้วในประเทศไทยนะคะถ้าเกิดว่าเราพบหรือเราเจอเต่ากระอานนะเราก็อย่าจับมาขายอย่าจับมาจำหน่ายอย่าจับมารับประทานนะให้ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาตินะเพื่อที่จะให้ลูกหลานน้องๆได้เห็นตลอดไปนะคะเต่ากระอานของเราก็จะไม่สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยนะคะ
ครับ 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 ครับเพราะว่าถ้าไม่เหลือที่นี่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนที่เราจะได้ดูแล้วนอกจากการอนุรักษ์เต่าแล้วอย่าลืมเราต้องอนุรักษ์แม่น้ำลำธารธรรมชาติด้วยที่ที่เต่าเขาอยู่
ครับ
นะครับวันนี้นะครับผมกับป๊าต้องขอบคุณผอ.วานรวมถึงพี่วิธานด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ที่พาเราสองคนเยี่ยมชมรวมถึงดูแลเราทั้งวันเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการ Animal Speak ก็หมดเวลาลงแล้ว
แต่สำหรับใครที่อยากให้กำลังใจเราให้เข้าไปที่ YouTube และพิมพ์คำว่า Mahidol Kids
คิดสะกดว่า KIDS นะครับเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้เราทั้ง4คนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal
Animal Speak